ช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ ถ้าไม่กดผู้หญิงคนนี้จะตกลาวาภายใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ผู้หญิงคนนี้รอดแล้วนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องดรีมคุงด้วยนะครับผม
แฟนคลับ Official
เออนั่นแหละ
เฮ้ยนัด
เฮ้ย เฮ้ย พวกมึงเฮ้ย
เอ้ย
ทุกคน ฟังก่อน ฟังก่อน
นัดนัดเอ้ย
อุ้ยนะ
อะไร
ฟัง ฟัง อย่าเพิ่งดูอนิเมะ
อะไร
ฟังก่อน ฟังก่อน
ขัดความสุขคนอื่นเขาอะ
เฮ้ย ฟังก่อนดี จำคดีที่แล้วได้ไหม
อะไร
อ่าว่ามาว่ามา
คดีที่แล้วอะที่
อ่า
เออ
เราไปทำกัน คดีนี้มีคดีใหม่ มีคนแจ้ง
เอาอีกแล้วเหรอ
ฮะ
เออ ฟังก่อน มี
โดอะไรวะ
มีคนแจ้งมาว่าเด็กเนี่ยกำลังถูกในอันตรายที่อพาร์ตเมนต์ถนนเชลบี้ ไม่ไกล ไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่ แต่เป็นอพาร์ตเมนต์
ผู้หญิงผู้ชายอะ
เป็นเด็กผู้ชาย
โอ้เซ็งว่ะ
ฟังก่อน
เซ็งเลยโอ้นัด
เด็กฟังก่อน
เอาถอดไว้ก่อนถอด
ฟัง
เออ
นัดถอดไว้ก่อน
เด็กคนนี้เนี่ยโดนแม่ตัวเองทำร้าย แล้วคือเราต้องไปช่วยแต่แม่คนเนี้ยก็คือมีอาการจิตป่วย เข้าใจไหม
อ๋อ
นั่นแหละเพราะว่าตอนที่แม่เขาอะตอนที่เขาเป็นเด็กๆเนี่ยเขาโดนพ่อเลี้ยงทำร้ายจนโตมาเขาก็ทำกับลูกตัวเองเนี่ย นั่นแหละก็คือกะจะวางแผนไว้อย่างนี้นะ ก็คือว่าบอยมึงถนัดเรื่องแฮกเกอร์ใช่ไหม
เออ
อืม
เออเดี๋ยวจะให้มึงอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวกูกับนัทอะจะไปหาก้าวที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะนัทมันเรียกอะไรสักอย่างกองบัญชาการอะเดี๋ยวจะไปหาก้าวที่นั่นเพราะไอ้ก้าวมันเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้ว
เออ เออนั่นแหละ โอ้
ใช่
โอเค
บอยอยู่ตรงนี้ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวไปกับห้องนู้น
เออนั่นแหละ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวกูวอไปนะ
โอเค
เออ
โอเคนัทไปเร็ว
โอ้โห
ไปที่กองบัญชาการ
เสียงเสียงวอเมื่อกี้
ไม่ใช่
โอ้กำลังจะดูอนิเมะเลยอ่ะ
เออน่าเอาชีวิตคนเลยนะเว้ย เด็กคนนึงเลยนะเว้ย ไปเร็ว
โอ้ไม่ไม่น่ารับงานนะไม่น่าไปทำงานนั่นเลย
เออไปเถอะนาสืบสวน ไปเถอะไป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 
เซ็งจริงจริง
นัดพี่ขึ้นไม่ขึ้นไปไม่ได้ โอเคได้ละ ไปไปไปเร็ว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 รถ เดี๋ยวเอารถสตูไปไปนะ หรือยังไง
รถสตูเอารถสูไปแหละยังไงเราก็เปลี่ยนรถอยู่แล้วนี่
โอเค ไป ขึ้นมา
อ่ะโอเค
เปิด จี พี เอส ให้หน่อยดิ พี่จำทางกองบัญชาการไม่ได้
ได้เลย
ไอ้ก้าวมันเตรียมของไว้ให้แล้ว
โอ้งานเร็วเหลือเกิน
ใช่ใช่ใช่ต้องรีบหน่อย เพราะว่าตอนนี้ดียังยังสว่างอยู่ มันมันไม่ได้มืดมาก ไป
เราไปคาดหรือไปจับ
เราไปจับ ใช่แล้ว
อ๋อโอเค พี่เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
แบบนี้เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะไอ้ทางนี้ป่าวะ จี พี เอส มันบอกทางเนี้ยเออชีวิตคนนะเว้ยชีวิตคนท่องเอาไว้ชีวิตคนถึงมันจะไม่ใช่หน้าที่เราเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่มันเป็นชีวิตคนไง
โอ้ อยากรีบช่วยแล้วรีบกลับไปดูอนิเมะต่อเนี่ย
เออนะแต่ไอ้บอยกับไอ้ก้าวมันบอกว่ามันถึงแล้วแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะดิ
ความสุขกำลังรอ
นี่แหละอพาร์ตเมนต์นี่แหละนัดเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอจอดรถก่อน
โอ้ สวยดีเหมือนกันนะนี่
สวยดีแต่มัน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 ก็ไม่ดีเสมอไปไง ไม่ไง
ใครจะไปรู้เราอาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ก็ได้นะ
เอาหน้าเรื่องผีช่างมันก่อนนัดเชื่อพี่ ไปไป พี่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นพวกมันหรือเปล่าอะ ลองเปิดดู
ใช่เหรอ ใช่กันนี่เหรอ
เปิดประตูหน่อย
ระบุตัวตนด้วยครับ
ระบุตัวตนบ้านแป๊ะมึงนี่อยู่นี่
ตัวโตตอน what the fuck
เอา
อ้าว
มาแล้วเดี๋ยวเอางี้บอยแฮกได้ยังเพื่อนคอมเป็นไงบ้าง เป็นไง
อ้าว บอย ฮัลโหล
มันโกรธอะไรกูอยู่วะเนี่ยอ่ะไม่ไม่เป็นไรถามมึงก่อนก็ได้ก้าวเดี๋ยวมึงไปกับกูนะ
อ่ะ เออเอาของในกองก่อน
ก็
เป็นไง
เอาตรงว่าดีมันยากมากเลยอ่ะมันเดี๋ยวกูพยายามอีกทีแล้วกันเดี๋ยว
คอม เอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเจาะ ไอ พี ให้เดี๋ยวกูแล้วกูส่งไปให้มึง โอเคนะ
ขอแฟลชไดรฟ์ด้วยนะ
ไฟโอ้โหไม่มันมีระบบมัน
ถ้าได้แฟลชไดรฟ์ ไม่มันต้องไม่
มัน
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเค
ไม่ของกูมันมีระบบนี่ไงเห็นไหมอันเนี้ยเนี่ยจอเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวแล้วกูส่ง ไอ พี ไปให้
อ่ะปึ๊บ
โอเค
อ่า test วอลนะ ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลเทสหนึ่งสองสาม
อ่าอ่าได้ยินได้ยินได้ยิน
เออใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะ
อันนี้มีของนัดกับบอยมีมีไม่เอ้ยโอเค มาไปเลยไหม
โอเค
แป๊บแป๊บนึงนะดิ
เดี๋ยวมันดึกแล้ว
ไปไปไป
ไอ้เก้า
วัด
คือรถรถตู้เราไม่ได้จ่ายค่าไฟเหรอ
นั่นดิ
เอ้ยบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ไปคุยกับผู้บัญชาการให้เขามาจัดการเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่เราที่เราต้องจ่ายเลยเว้ยฝากเคลียร์ด้วยนะถ้าจบคดีนี้แล้วอ่ะ
เออ
โอเคโอเคเจอกัน
เออ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกทีเดิมกูกำลังรีบเลย
โอเค
reload กระสุนพร้อมก่อนเนี่ย
เร็วรีบช่วยจะได้รีบกลับบ้านมันต่อ
เฮ้ยแม่งแต่เราเอ้ย ห้องมันก็เยอะไอ้บอยก็ยังเจาะไอพีไม่ได้
แล้วตัวประกันอยู่ไหน
มียาม ถามยามไหม
ใช่ใช่ว่าจะถามยามอยู่เอ่อ
เป็นอะไรที่ดีนะ
สวัสดีครับลุง
อ้อ โอ้ หลาน เออ หมวด เอ่อ หมวด
ครับ
อ่า อันนี้มาหาแม่ของเด็ก
อ่า ลุงรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้โฮ ก็ เอ่อ พอดี ยามก็ได้ยินมาบ้างแหละนะ ว่าจะมีคนมาหาแม่ของเด็ก
อ๋อ
แล้วแม่ของเด็กเขาเป็นยังไงบ้างครับ
นารูโฮโต
โอ้ แม่ของเด็กเขาก็ อืม ช่วงนี้ก็เหมือนคนบ้า เขาก็ ทำตัวไม่ค่อยโอเคเลย ชอบทำลายข้าวของ ชอบด่าคนนู้นคนนี้ไปเรื่อย
อ่าโอเคครับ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  งั้นผมถามคำเดียวเลยแล้วกันนะครับเขาอยู่ชั้นไหนครับ
เออ เอออยู่ชั้นหนึ่งนะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
หนาว
ยามนี่
ดีม
เหมือนกัน
ดูท่าทางแปลกๆนะ
ดีมดีม
เหรอ
เออกูก็พูดว่างั้น
ไม่คิดไปเองหรือเปล่า ก็ปกติดีนะ
ชอบพูดเบาๆเป็นอะไรก็ไม่รู้ในยาม
อืม มึง เออ
ช่างมันเถอะน่ารีบมาช่วยแล้ว
เออแป๊บนึง บอกบอยก่อน
ไอ้ดีมหาหาหาห้องศูนย์หนึ่งไปเดี๋ยวหาที่เลย
บอยบอย อยู่ อยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งนะตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่งเดี๋ยวกำลังเจาะไอพีให้โอเคนะ โอเคปะ
อืม
ห้องไหนนะ
ดีไปหาห้องศูนย์หนึ่ง
นั้นห้องหาห้องนู้นก็ได้
ดีไปหาห้องศูนย์หนึ่งเดี๋ยว
หายห้องเลยแหละ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าพร้อมกันนะ
โอเค
ฮะ
สาม
ห้องนั้นเหรอ
สองหนึ่งฮึบ ไม่เจอว่ะ โอ้โหเสียงวอไม่ดีเลยว่ะ
โอ้
สัญญาณแย่มาก
ฮัลโหล
ได้ยินไหมได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ได้ยิน
ได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
มันได้อยู่ชั้นหนึ่งเว้ยเพื่อน มันอยู่ชั้นบน
อะไรนะ
มันอยู่ชั้นบนไม่ได้อยู่ชั้นหนึ่ง
เคเคแม่งยามหลอกแล้วไง ทุกคนเร็วไม่มีเวลาแล้ว
รับทราบ
ไปไปไป ชั้นบนสุดนี่เองเหรอเนี่ย โอ้ยอย่าเพิ่งเป็นเลยนะเด็กน้อยอย่าเพิ่งเป็นเลย ชั้นบนสุดชั้นบนสุดเฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้
เชี่ย มันมีทางไป
เดินเดินแบตกล้องจะหมดแล้วกูจะดูมึงได้อีกไม่นานนะเพื่อน
เคเคกำลังเข้า
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
บอยเจาะให้หน่อยห้อง
ห้องมันล็อกว่ะ อืม
ห้องล็อกเหรอ
โอเค
ห้องห้องไหนห้องไหนห้องไหน
ห้องล็อก
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
ศูนย์ห้า
โอเคโอเคโอเค
เลือด
โอ้โห
ห้องน้ำไม่มี หยุดอย่าขยับหยุด
แล้วพวกคุณเป็นใครอะ
หยุด
หยุดตรงนั้นเลยคุณ
อย่าอย่าเดี๋ยว
Stop
เข้ามาได้ไง
ผมเป็นตำรวจ แล้วผมได้รับ คนแจ้งมาว่ามีคนที่ ทำร้ายเด็ก
ไม่ไม่ฉันไม่ได้ทำ
นั่นคือแม่ ไม่ได้ทำแล้วหลักฐานนี่ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ
ไม่
เลือดเนี่ย
แล้วเด็กไปไหน
ฉันไม่รู้ฉันไม่ได้ทำ
บอยเจอตัวแม่แล้ว
ตัวแม่
โอเคโอเค
โอเคก้าว
<laughs>
พูดแปลกๆนะ
เดี๋ยว
ก็แม่ไง
ก็
เอางี้เดี๋ยวเรายังไม่เจอเด็กเดี๋ยวเราลงไปเราค่อยคุยกันอีกทีนึงก้าวฝากคุมคุมตัวแม่เด็กไว้ด้วย
ได้ได้ รับทราบ
ตรงนี้ เด็กไม่อยู่เลยเหรอ
ดีม แบตกล้องจะหมดแล้ว
เด็กไม่อยู่
เคเคเค กำลังรีบลงไปเดี๋ยวนี้แหละ
ศพเอ้ย
เฮ้ยเอาเด็กไปไว้ไหนวะ
นึกว่าจะรีบปิดคดีได้สิแบบวะ
นี่อะไรเนี่ยโว้ย
เอ้ย อะไรวะ โอ้โห
ไปไป
โอเค
เดินเดินเอาก็ได้
แล้วเราจะเราจะไปหาไหนอะ
คือลงลงไปก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยคุยกัน เดี๋ยวเราไปนั่งนั่งเขาเรียกว่าอะไรนั่งไขปริศนากันอีกทีนึง ไม่ไม่ก็ไขแบบถามแม่เด็กเลยอะ ทางลงดีๆไม่ลง
ใช่ไหม เอ้ย ลุง
เออเออ ครับ
ลุงทำอะไรอ่ะ
เปล่าเปล่า
โอเค
ลุงไปไหนมาเดี๋ยว
ลุงเดี๋ยวลุงลุงอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวรอให้ปากคำด้วยเพราะว่าลุงก็ถือว่าลุงก็อยู่ในในตรงนี้เหมือนกันเดี๋ยวรอรอแม่เด็กลงมาก่อน
โอเค
ก็ ครับ
นัดพี่ว่าลุงมาทำตัวแปลกๆว่ะ
ตอนแรกผมไม่คิดนะแต่ตอนนี้ผมเริ่มคิดแล้ว
เรื่องกูไม่สามารถมองเห็นมึงได้แล้วนะกล้องกล้องแบตหมดแล้ว
โอ้
โอโอเคตอนนี้เหมือนเจอผู้ต้องสงสัยแปลกๆเป็นยาม แค่นี้นะ
เริ่มน่าแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้ว
นัดลองดูขามันดีๆดิขาลุงคนนั้นอ่ะ มันมีรอยอ่ะ
อืม ใช่เหรอ
เหมือนเป็นปูนยังไงไม่รู้อ่ะ
พี่เห็นได้ไงวะผมไม่เห็นอะไรเลยวะนะ
โอ้โหดีขอลักษณะยามหน่อยกูจะหาข้อมูล
เอ่อ ก็ใส่ชุดยามใส่แว่นดำ ผมงอกนิดหน่อย
แล้วก็ก็ช่วยหาหน่อย
อืมได้ได้ได้
ประจำอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ถนนเชลบี้อ่ะ
โอเคโอเคโอเค
โอเค ตอนนี้เรารอไปก็ได้ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง
ผมว่าลุงทำไมลุงมันดูแปลก เริ่มจากสักหน้าลุงแล้ว
เอางี้ก็ได้ ลุง ลุงเลิกทำตัวแปลกๆได้ไหมครับ
ใช่ลุง
คือ ลุงไปไหนมา
เออผม
ทำไมกางเกงลุงมีรอย
เออ
ฉาบปูน
ผมไปไปไปห้องใต้ดินมาครับหมวดพอดีไฟ ไฟ มันดับ
ไฟดับเหรอลุง
ไฟดับเหรอ
ลุงดูดีๆดิมันดับตรงไหนเนี่ยเมื่อกี้ผมไปคุมตัวผู้หญิงคนนั้นมาแล้วไฟมันก็ไม่ได้ดับนะลุง
อืม
งั้นลุงช่วยพาผมไปที่ห้องใต้ดินหน่อยครับ
เออ เออเออ่ถ้างั้นเอ่อก่อนจะไปก็จิบน้ำสักนิดสักหน่อยครับหมวดแล้วกันนะ
ใช เฮ้ย ลุงใจดีเหมือนกันนะเนี่ยน้า
ดิ
อาจจะเหนื่อยไง
นัดจะเพิ่งคิด
เออบอยเราคิดว่าน่าจะมีเรื่อง
เอ่อ ลุงครับเอ่อเดี๋ยวพาผมไปห้องใต้ดินหน่อยครับ
โอโอเคตามมาเลยหมวด
ครับ ครับ
เอ๊ะว่าแต่หมวดเนี่ย
ครับ
เออ มาจากที่ไหนเหรอ
อ๋อผมมาจากเอ่อเออผมจำไม่ค่อยได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ เออ
อ๋อ
เออ ทำไมห้องใต้ดินมันแปลกๆนะครับ
โอ้ อืม ดีแล้วห้องใต้ดินนะหมวด
งั้นงั้นลุงลงไปก่อนเลยครับเดี๋ยวผมขอตั้งสติแป๊บนึงครับ
เอ้ยรู้มามาก่อนดิหมวด มาเลย
ครับ เออนี่มันห้องอะไรเนี่ยครับ เออ
<laughs>
อ๋อเหมือน
ดิมกูรู้ตัวจริงของอาตุลาแล้วดิมฮัลโหล
ฉันนี่แหละพ่อของแม่เด็กละ
เออ
ฮัลโหลดิมตอบหน่อยดิ
เออ
นัด
เออ
ตอบหน่อย ที่หายแล้วก็เกิดเรื่องแล้ว
เออ
<laughs> ยามอยู่ไหน
ลุง
ฮะ
ผม acting ดีป่ะ
ทำไม เฮ้ย
ฮะ
ทำไม
ผม acting ดีป่ะลุง
กินน้ำไปแล้ว
ผมไม่ได้กิน
ทำไม
หมอบ ลุงหมอบ
หมอบลุง
ไม่
หมอบ
อย่าให้ผมพูดซ้ำสองหมอบ
เฮ้ย แกนะแก
ผมบอกให้หมอบหมอบไม่หมอบ
จำไว้
ไม่งั้นผมจะยิงเข้าหัวเนี่ยถ้าลุงเป็นรุ่นเดียวกับผมนะ ตัวต่อตัวแล้ว ผมบอกไว้ก่อนผมไม่ได้อยากเป็นตำรวจด้วย เออ
หมอบ
แล้วคุณมาผมทำไม
แล้วเด็กอยู่ไหน
ไม่รู้
เด็กอยู่ไหน เก้าดูตรงนี้แหละ
ไม่รู้
ยิง
มันหนีไปแล้วตามมันไปตามมันไปด่วนๆไปเลยเก้า
หยุดเฮ้ยหยุด ถ้าแกคิดหนีอ่ะหัวแกลั่นแน่
บอย
โอ้โห โอเค
ไหนวะ
เก้า คุมตัว
เอออ่ะ
รับทราบ
พี่
โอเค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 
ช่วยผมด้วย
เบาๆรอดแล้วปลอดภัยแล้วเอ็งปลอดภัยแล้ว เจอตัวเด็กแล้วเจอตัวเด็กแล้วโอเค
โอเคโอเค
ตามพี่มา
ครับพี่ ผมโดนทำร้ายมาตลอดเลย
ปลอด โอเคเข้าใจเข้าใจเอ็งปลอดภัยแล้วเอ็งปลอดภัยแล้ว
ครับ
ไปตามมา โอ้ย เช้าของอีกวัน
เออดีม
ว่าไง
ทำไงกับไอ้หมอนี่ดี
ดีนะที่กูไม่กินแต่กูห้ามมันไม่ทันไง สรุปคือ
เออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยว
ไอ้ยามนั่นคือมันเป็นพ่อของแม่เด็กคนนี้ใช่ไหม
นะ เออ เออยามคนนั้นมีชื่อว่าเดวิดจอห์นสัน อืม นั่นแหละชื่อจริง
ลูกครึ่งเหรอวะ
น่าจะใช่
แล้วตอนนี้จับกลุ่มตัวไว้ในรถตู้ยัง
เรียบร้อยครับผม
โอเค อ่า
ว่าแต่ ว่าแต่เมื่อไหร่มันจะตื่นครับ
คือปืนกูมันไม่มีกระสุนนะดิ
อืมปืนกูมี
ยัดเข้าขาเลย
เฮ้ย
ไม่ตื่น
ไม่ตื่นเว้ย
หรือมันตายแล้ววะเออเอ้ยตื่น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 
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ตื่น
นานี้นานี้
เออ
บอกไงว่าอยากกินน้ำเป็นยังไง
นานี้นานี้ โอ้โหโทษทีพี่ดีมันหิวน้ำพอดีไง
พี่ก็
ไป
ไงบ้างเกมสถานการณ์
หิวจะ โอเคแล้วคือจับตัวได้แล้ว
เรียบร้อยแล้วมั้ง
ก็คือเพิ่งรู้ว่ายามคนนั้นน่ะเป็นพ่อของแม่เด็กคือพีคมาก
ไป
แต่คือยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับเด็กคนนี้ จะช่วยยังไง
พาเด็กไปส่ง พาเด็กไปส่งไว้ก่อนก่อนนะ
พาเด็กไป
งั้นเดี๋ยวพาไปที่
ไปศูนย์ใหญ่ปะ
ศูนย์มันใช่ใช่พาไปที่ศูนย์ใหญ่เลย
อืม พวกพวกมึงพาไปเลยเดี๋ยวกูพาไปส่งคุกก่อนใช่ไหมบอย
โอเค
โอเคสุดยอดเลยพี่แก้วสุดยอดมาก
ไปเก้า นัดอย่าลืมเจ็ดบาทดูตอนค้างไว้เท่าไหร่
ได้เลย
เฮ
เอ้ยอย่าเพิ่
พี่
้ย
งดิ
โอเคน้องเดี๋ยวน้องมากับพี่นะน้องปลอดภัยแล้วน้องไม่ต้องห่วงน้องปลอดภัยแล้ว
ครับพี่
โอเคตามมาเลย
ค้างคาวมันบินมาจากไหนวะ
ทีมเพื่อน
ว่าไง
กูรู้นะทีมผมมันคิดอะไรกับเด็กคนนี้อยู่อะให้เด็กคนนี้เขาฝึกใช่ไหม
ก็
เป็นตายซะ
ก็
อ่าตามนั้นแหละเพื่อนอ่าก็ไม่มีอะไรหรอกก็
ก็น่าจะพอใช้ได้แล้วนะในการ
ไป
อืมอืมอืม
ไอ้นี่ เดี๋ยวขอเดี๋ยวก่อนขอขอไปดูหน้าหน่อยดิ
ไปนัดไปไปนอนไป
ไม่ต้องห่วงว่ารถตู้จะขับไปได้เว้ยมันต้องมี
ฮะ
ระบบของกู
ใจมึงทำด้วยอะไรวะฮะ
อืม
เนี่ยพวกมึงสองคนเนี่ยใจทำด้วยอะไรวะ ฮะ มึงทำไปได้ไงเด็กอ่ะมึงโรคจิตเหรอ
หินเหล็กไฟ
บอกว่าไม่ได้ทำไง
หินเหล็กไฟ ไม่ต้องห่วง กูไม่ฆ่าพวกมึงหรอกแต่ก็ไปชดใช้เอาในคุกเองแล้วกัน
โอโอเค
คำพูดของเจ้าจะพูดจะพูดในศาล
ทีมดิมเจอกันสตูเพื่อน
เจอกัน
ไป
ไปนัด เออ
รับทราบ
น้องเคยดูเจ็ดบาปป่ะ
เคยครับ
อ่าโอเคไอ้นัดมึงมานี่เลย มึงมานี่มานี่
แหม
มานี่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 เดี๋ยวมึงขับเลยนัด ขึ้นไป
อ่ะโอเค
อ่ะน้องขึ้นไปเลยขึ้นต่อไปเลย
จำทำไม
อ่ะพวกมึงเชิญคุยกันให้เต็มที่เลยนะเรื่องเจ็ดบาปเชิญ แล้วกูจะนอน เชิญ
โอ้อะไรเล่า เดี๋ยวไม่ได้อย่าเพิ่งหลับดีตื่นก่อนตื่นก่อนตื่นก่อน
ก็นั่งดูอยู่เนี่ยยืนดูอยู่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวปล่อยมาได้ไงเนี่ยเฮ้ย
เออ
ไอ้ก้าวมึงปล่อยมาได้ไงเนี่ย
โอ้
จะหนีอยู่แล้วเนี่ย
ถ้าปล่อยคนมาซะด้วย
เฮ้ย ไป
สุดยอดเลย
โอ้ตายตายตาย
ใจเย็น
ถือ
เกือบไปละ
ดิ
ปืนเหรอ
อุปราใส่ตะ เข้าไป
จะหนีเหรอ
เข้าไป
เอาหน่าลุงเข้าไปเถอะยังไงลุงก็อยู่ในคุกอะสบายออกข้าวฟรีแล้ว
เออ
แน่จริงก็ ปล่อยอาวุธต่อยกัน ดีวะ
ลุงเอ้ยหัวงอกยังหงำหงำเหงือกอยู่แล้ว
เออ
อู้ไปนัด
โอ้
เจอที่สตูเว้ย
โทษเพื่อน กูฝ่าลูกตะตะกั่วใส่หัวเมื่อกี้
บอกว่าไม่ได้ทำ
โอ้ยครอบครัวนี่มันอะไรกันวะเนี่ย
ไม่เข้าใจเหมือนกันแฮะ
อ่ะเชิญอยากคุยเรื่องเจ็ดบาปอะไรเชิญ
เฮ้ยน้องจำตอนนั้นได้ป่ะตอนนั้นน่ะเรื่องมัน